จานิจานิโมมิตาละจีจี
มึงแปลกๆนะ
เขาเหรอ
เรา
อุ้ยอะไรเนี่ย
มึงว่าปอม
ใครเนี่ย
มึงว่าเขาปอมปอมปะ
แพพัฒนัดแจน
แพคนนี้
อ่า
ทำไมเอ๊ะ
อืมมึงอร่อยมาก จริงๆกูไม่ได้โกหกมึงควรจะกินนะเอาดีๆ
มึงหันมองกล้องแล้วก็พูดกูจะถามคนดูว่าเขาเชื่อมึงไหม
โอ้โหแจน
สันนอกเปล่าสันในแต่พระพัตเตอร์อะ
ไม่ใช่
สันแหละ
กูเพิ่งรู้นะเนี่ยชอบกูหมดเลย
คืออันนี้มีคนบังคับให้ทำรายการด้วยกันปะเนี่ย
แอบคิดเหมือนกัน
หนูคะ
เขาอยู่เท่าเราค่ะ
กูยุทธแพรวามึงอะเด็กแกแดดแกแดดแกแดด
เออ
รับไม่ได้
สี่สามสองเริ่มค่ะ
แจยอน เอ็น ซี ที พี่ชอน เอส เจ แทยอนเห็นไหม
เก่งว่ะ ไม่ละเอ็นซีทีคือแบบ
โปสเตอร์เต็มบ้านเลยมั้งเนี่ย
ใหม่
ก็มีความฝันแหละว่าแบบเอ้ยฉันจะไปออดิชั่นนู่นนี่นั่นแล้วก็เคยได้ไปออแล้วก็
เฮ้ย มึงไปออที่เกาหลีเหรอ
ติด แต่ว่าที่บ้านไม่ให้ไป